สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากคือเบผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม KongKang The Wild Party
Have you any idea why?
เกมนี้ครับก็ตามชื่อเลยครับก็เป็นเกมเกี่ยวกับไพ่KongKangนะครับผมซึ่งก็ออกแบบโดยคนไทยนะครับ ออกแบบโดยพี่วัด Board Game Night ของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ artwork เนี่ยก็ได้คุณโจ๊ก Board Game Night เนี่ยเป็นคนวาดน่ารักสดสวยมากเลยนะครับความจริงตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่ สอง แล้วนะครับ เรียกว่าเป็น Revised Edition ดีกว่านะครับผมซึ่งเวอร์ชันแรกผมก็ไม่เคยได้เล่นนะ นี่เป็นเวอร์ชันแรกที่ผมได้เล่นเลยนะครับ แล้วก็มีการปรับกฎกติกาครับทำให้เข้ากับ modern board game มากยิ่งขึ้นนะครับผมเป็นกึ่งปาร์ตี้อ่า trick taking game อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เล่นการ์ดเป็นตัวเลขเรียงกันซ้ำกัน หรือว่าบวกเลขกันอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตอนจบเกมเล่นกันสามรอบครับใครตอนจบเกมใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะไปครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมนี้มันน่าสนใจขนาดไหนครับผม
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆ ได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
อันนี้ผม set up แบบเล่น สี่ คนให้ดูแล้วกันนะครับ เกมนี้สามารถเล่นได้ถึง หก คนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มมาทุกคนเนี่ยครับก็จะได้กล้วยครับคนละ เก้า อันนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแต้มสตาร์ทของเราเนาะเพราะอ่ากล้วยตัวนี้ครับสามลูกจะเท่ากับ หนึ่ง แต้มตอนจบเกมนะครับ แต่ว่าในระหว่างเล่นเนี่ยมันก็จะโดนชิงกันไปชิงกันมาก็ทำให้แต้มอย่างเงี้ยเปลี่ยนด้วยนะครับผม แล้วก็แต่ละคนก็จะได้การ์ดในมือคนละ ห้า ใบนะครับ แล้วก็เซตการ์ดรอบไว้ สาม รอบนะครับ รอบ หนึ่ง รอบ สอง รอบ สาม เวลาเล่นจบรอบ หนึ่ง แล้วก็พลิกนะครับ ให้รู้ว่าต่อไปเป็นรอบ สอง แล้วก็รอบ สาม พอจบรอบ สามเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับ โดยที่ในรอบหนึ่งเนี่ยผู้ชนะในรอบนี้จะได้ที่เป็นที่หนึ่งเนี่ยจะได้ สอง กล้วยใหญ่ ซึ่ง สอง กล้วยหวีเนี่ยอันนี้คือ หนึ่ง แต้ม อันนี้ สาม อันคือ หนึ่ง แต้มอ่ามันเป็นเศษเหรียญนะครับ แล้วก็ที่ สอง ได้ หนึ่ง กล้วยหวีนะครับ ส่วนคนที่เป็นที่โหลเนี่ยจะได้กล้วยเน่าไปนะครับ ซึ่งไอ้เปลือกกล้วยเนี่ยนะครับผมจะเป็นแต้มลบ หนึ่ง แต้มตอนจบเกมนะครับ พอเล่นครบ สาม รอบเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะไปนะครับ ก็อ่ะสมมุติผมเล่นก่อนนะครับ ผมก็อ่ามี ห้า ใบนี้นะครับ คนเริ่มก่อนเนี่ยจะต้องจั่วหนึ่งใบแล้วก็เริ่มเล่นนะเวลาเล่นเนี่ยสามารถเล่นการ์ดที่ซ้ำกันได้นะอ่าซ้ำกันกี่ใบก็ได้ เพื่ออะไรล่ะ เป้าหมายของเราคือเพื่อให้มีเลขเนี่ยน้อยที่สุดในบรรดามือของเราเนี่ยเทียบกับผู้เล่นคนอื่น หรือทำให้การ์ดเราหมดไปเลยก็ได้นะครับ เพราะถ้าการ์ดเราหมดเนี่ยโอเคเราได้ที่หนึ่งอยู่ชัวร์อยู่แล้ว แต่ถ้าการ์ดไม่หมดไม่สิ้นสักทีแล้วเรารู้สึกเฮ้ยเรามีใบหนึ่งอยู่ใบเดียวอะไรเงี้ยอ่าหรือแบบอาจจะมีหนึ่งกับเจ็ดอะไรเงี้ยมันต้องกินเวลาสอง turn ในการเล่นแต่คนอื่นมีการ์ดแบบโอ้ยสามสี่ใบเลยอะไรเงี้ยเราก็ สามารถตัดจบเกมได้นะครับโดยการประกาศนะครับไม่รู้จะไม่ได้ประกาศว่าอะไรประกาศว่า KongKang มั้งนะครับแล้วทุกคนต้องเอาใบมาเทียบกันก็อย่างนี้เลยใครเลขน้อยที่สุดได้นี้ไปนะครับที่สองแล้วก็ที่โหลได้นี้ไปแต่ถ้าเราเป็นคนประกาศเนี่ยแล้วเราไม่ได้น้อยที่สุดเราจะกลายเป็นที่โหลแทนเลยนะครับดังนั้นการที่เราจะประกาศจบรอบเนี่ยก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งนะหรือไม่ก็เล่นในการ์ดหมดเลยก็ได้นะครับอย่างที่บอกว่าตาหนึ่งสามารถเล่นการ์ดที่มันซ้ำกันได้นะผมขอเล่นเลขเจ็ด สองใบแล้วกันครับนี่ครับเจ็ด สองใบนะครับคนต่อไปเนี่ยก็จะมีสอง option ให้เลือกครับหนึ่งคือตามนะครับสองคือจั่วแล้วก็เล่นนะครับเล่นเหมือนผมนี่แหละนะครับเพื่อให้การ์ดมัน หมดไปนะครับ ตามตามยังไงก็คือสามารถใช้เลขเดียวกันเนี่ยเล่นได้นะครับอาจจะจะเป็นแค่หนึ่งอันนี้ผมเล่นเจ็ดก็คือเลขเจ็ดนั่นเองหมายว่าคนนี้ก็จะสามารถเล่นการ์ดเลขเจ็ดไปเลยก็ได้หรือถ้าเขามีเจ็ด สองใบหรือสามใบก็เล่นเลยก็ได้นี่คือการตามทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องจั่วและทุกครั้งที่ตามได้นะครับจะได้ขโมยกล้วยจากคนที่เป็นคนเริ่มเนี่ยตามจำนวนการ์ดที่ตามด้วยนะครับผมอ่าสมมุติถ้าเล่นเลขเจ็ดใบหนึ่งก็ได้หนึ่งกล้วยเจ็ดสองใบก็ได้สองกล้วยนะครับอ่าต่อไปวิธีตามมีอีกวิธีหนึ่งครับคือเล่นการ์ดสองใบให้บวกกันให้ได้เลขตามนี้ครับก็คือเจ็ดนั่นเองแต่ว่าอันนี้ไม่มีในที่นี้คือไม่มีนะนะครับก็ไม่รู้จะตามไงครับเพราะนั้นก็เลยต้องจั่วครับพอจั่วปุ๊บอ่าก็เล่นปกตินะครับไอ้การ์ดพิเศษพวกนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษด้วยแต่ถ้าเหลือไว้ในมือจะเท่ากับสิบแต้มเพราะนั้นรีบๆใช้จะดีที่สุดครับอ่าโดยที่ใบนี้ก็คือย้อนสอนคือย้อน turn ไม่ได้นะอันนี้ก็คือสามารถเล่นคู่กับใบอะไรก็ได้นะครับผมอันนี้คือดูการ์ดในมือคนอื่นได้ใบหนึ่งขอทิ้งอันนี้ไปก่อนแล้วกันเล่นคู่ไป อ่าถ้าเล่นอันนี้ก็เป็นเสมือนเล่นหก สองใบนั่นเองอ่ามาดูคนนี้เขาจะตามได้ไหมนะครับหกมีไหมหกมีไหมห้า หก เจ็ดไม่มีว่ะนะครับอันนี้คือวน turn กลับอันนี้คือ skip turn ให้คนหนึ่งอ่ะข้าม turn ไปเพราะนั้นเขาตามไม่ได้ครับก็เลยต้องจั่วและเล่นนะครับผมโอ้โหอันนี้คือแลกการ์ดได้นะครับอ่างั้นก็ต้องเล่นแล้วกันนะครับขอเล่นเป็น วนวน turn กลับดีกว่าอย่างน้อยก็เหมือนปล่อยปล่อยสิบแต้มไปนะครับอ่ะวน turn กลับไป โชว์โอเคพอวน turn กลับก็มาของเธอคนนี้ใช่ไหมเขาก็เลือกว่า อ่าเขาจะตามไหมอ่าเขาตามได้เพราะเป็นใบเดียวกันนะครับอ่าเนี่ยเขาตามได้ครับอ่าเขาตามได้วน turn กลับแล้วเขาก็ตามนะครับพอเกิดการตามเนี่ยก็อย่างที่บอกขโมยแต้มนี้มาหนึ่งอันนะครับแต่ถ้าเขามีการนี้สองใบเล่นสองใบเลยก็จะแค่ขโมยสองอันนะครับวน turn กลับอีกแล้วนะครับก็ตามคนนี้นะครับคนนี้ก็ อ่า ถ้าไม่มีวน turn กลับเขาก็ตามไม่ได้ไหมเพราะนั้นเขาก็ต้องจั่วการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็ทำการเล่นปกติไปนะครับผมเขาขอเล่นอันนี้แล้วกันครับเพื่อแลกการ์ดกับใครสักคนหนึ่งเขาขอแลกกับผมแล้วกันกับคนนี้นะครับก็เขาจะยื่นมาใบหนึ่งให้ผมส่วนผมเนี่ยเขาก็จะ สุ่มไปนะครับอ่าผมก็ได้ใบนี้มาแทนนะครับแล้วก็ตามคนนี้ครับคนนี้ก็จะตามหรือเปล่าถ้าตามก็ต้องใช้ใบแลกการ์ดเอาตามได้ว่ะงั้นขอตามแล้วกันครับขอตามอ่าพอเกิดการตามขึ้นครับขโมยไปนะครับเขาก็บอกว่าเอ้ยขอขโมยการ์ดจากไอ้ขอแลกกับคนนี้แล้วกันก็เอาการ์ดสูงๆแลกไปสิบไปนะครับแล้วก็แลกแบบสุ่มไปชุบอ่า นะครับแล้วก็ตามผมต่อนะครับอ่าตามผมต่อกองไหนเล่นไปแล้วก็ก็ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับจนกว่าเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นคนนี้เริ่มก่อนใช่ไหมแล้วคนนี้ตามใช่ไหมอ่าคนนี้เริ่มก่อนและคนนี้ตามแล้วก็ตามผมผมก็สามารถตามได้นะถ้ามีแต่ผมไม่มีครับเพราะนั้นผมขอจั่วและเล่นครับอ่าอันนี้ก็ทิ้งไป โอ้โหนี่เลยครับเก้าเก้าเก้าอ่าเอาสิโคตรโคตรฟุกอะฟุกมากคนนี้ก็ดูว่าเขาจะตามได้ไหมตามไม่ได้ว่ะนี้บวกกันเป็นแปดไม่ใช่เก้าส่วนนี้ก็เป็นสิบเพราะนั้นเขาก็ต้องจั่วและเล่นครับ เอ้ยอ่ะเล่นสิบก่อนแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็ตาคนนี้ครับเขาก็ตามได้ไหมเอ้ยเขาตามได้นี่ครับห้าบวกห้าอ่านะครับนี่คือการตามนะครับซึ่งอันเนี้ย การบวกกันสองตัวเลขจะได้ขโมยแค่ลูกเดียวนะไม่ได้ขโมยสองลูกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขามีสิบสองใบเนี่ยก็จะได้ขโมยสองลูกเลยนะครับแล้วก็ตาคนนี้ต่อนะครับเขาจะตามได้หรือเปล่านะ สิบใช่ไหมสิบ ตามไม่ได้ก็ต้องทิ้งไปแล้วก็จั่วครับแล้วก็เล่นนะครับอ่าเขาขอเล่นเป็น เป็นดูการ์ดเหรอดูการ์ดหรือสองสองดีวะ ดูการ์ดดีกว่าดูการ์ดเพราะนี่มันนับเป็นสิบแต้มเลยถ้าเหลือไว้ในมืออาจจะโหลได้นะครับขอใช้วันนี้เพื่อดูการ์ดใบหนึ่งแบบสุ่มอ่ะเขาก็ใบนี้ผมไปดูเขาเขาก็เห็นแล้วว่าผมมีแปด พอตาผมครับอ่าผมขอประกาศ KongKang เลยแล้วกันผมว่าผมมีเลขต่ำสุดแล้วตอนนี้นะครับอ่าประกาศ KongKang ครับอ่าทุกคนก็จะโชว์นี้คือ เก้าใช่ไหมห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาเท่ากันว่ะอ่าอันนี้สิบอันนี้ใบนี้คือสิบเลยเพราะฉะนั้นนี้เป็นสิบหกนะครับ อันนี้เป็น สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอเคนะครับอ่ะถ้าเกิดเป็นเท่ากันเกิดอะไรขึ้นผมขอดูคู่มือแป๊บหนึ่ง อ่ะเจอแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าหากผู้เล่นมีแต้มรวมมากเท่ากันก็คือเนี่ยสองคนนี้นะครับ อ่ะมากมากที่สุดเท่ากันเหรอแล้วถ้าน้อยที่สุดเท่ากันล่ะ อ่ะนี่มี ผลรวมแต้มน้อยที่สุดเท่ากันหลายคนให้ถือว่าคนที่อยู่ใกล้ ถัดจากคนเล่นคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะนะครับใกล้จากเอ่อมันนะ ใกล้ถัดจากผู้เล่นคนสุดท้าย ใกล้ถัดจากผู้เล่นคนสุดท้ายผมเป็นคนเล่นคนแรกถูกไหมไม่มี first player บอกนะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นสุดท้ายคือคนนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมใกล้เขาโอเคงั้นถือว่าผมชนะแล้วกันนะครับแต่ความจริงถ้าเกิดว่าจะ house rule ง่ายๆก็ใครประกาศ KongKang ก็ถือว่าถ้าเท่าคนอื่นยังถือว่าชนะไปก็ง่ายก็ได้นะเพราะคนประกาศ KongKang อ่ะเรียกว่าเหมือนเสีย turn ไป turn หนึ่งด้วยแล้วก็อ่าเหมือนรับความเสี่ยงนะครับผมอ่ะตอนนั้นนี่ผมชนะในรอบนี้ครับอ่าเพราะผมถือว่าน้อยสุดเท่าคนนี้นะครับผมได้ที่หนึ่งและเขาจะได้ที่สองนะครับคนที่หนึ่งในรอบที่หนึ่งจะได้สองกล้วยหวีนะครับที่สองได้นี้ครับส่วนคนที่มีแต้มเยอะที่สุดคนนี้ประมาณคนนี้สิบหกใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่อันนี้ไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้เยอะสุดครับเพราะเขาไม่ยอมใช้การ์ดพิเศษไปนะครับก็จะโดน เปลือกกล้วยไปหนึ่งอันนะครับ แล้วก็พลิกอันนี้ครับชึบโอเค แล้วเราก็จะ reset ใหม่นะครับ ก็คือเอาพวกนี้กลับเข้ามาสับ อ่าต่อไปก็จะเล่นรอบสองนะครับ แต้มอะไรก็อยู่เหมือนเดิมนะอ่าใครได้เท่าไหร่ไปแล้วก็ได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เล่นรอบสองครับสับสับแจกห้าใบ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับผมเริ่มจากคนที่ได้กล้วยเน่านะครับ คนที่ได้กล้วยเน่าจะเป็นคนเล่นคนแรกในรอบนี้นะครับ คนเล่นคนแรกก็จั่วมาหนึ่งใบก่อน แล้วก็ทำการเล่น แล้วก็คนต่อไปจะตามไหมตามไหมตามไหมหรือว่าจะจั่วแล้วเล่นแบบไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จนมีคนประกาศKongKang หรือว่า มีคนเล่นการ์ดจนหมดมือนั่นเองคนนั้นก็จะเป็นที่หนึ่งไปนะครับ แล้วก็ที่สองแล้วก็ที่สามนะครับ พอเล่นจบรอบสองก็จะเป็นรอบสุดท้ายครับ ที่หนึ่งที่สองที่สามไปปุ๊บ แล้วก็มานับแต้มรวมครับ ใครแต้มเยอะสุด คนนั้นชนะนั่นเองนะครับ นี่คือ KongKang The Wild Party ครับ โอเค อย่างที่เห็นว่ามันก็จะมีการ์ดพิเศษอยู่ด้วยนะครับผม ซึ่งนอกจากการ์ดตัวเลขแล้วเนี่ย ก็จะมีการ์ดแลกการ์ดบนมือ ซึ่งผมทำให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็คือถ้าเราเล่นไปนี้เลือกคนหนึ่งครับ คนนั้นก็จะโดดข้ามหนึ่งตานะครับแอบดูได้ อันนี้ไม่ให้ดูแล้วนะครับ แอบดูแบบสุ่มหนึ่งใบนะครับ เป็นการ์ดที่ <laughs> ผมว่าห่วยมากเลย ถ้าดูทั้งมือได้จะดีมาก แต่ว่ามันเป็นการ์ดเหมือนแบบกึ่งบังคับให้เราใช้ เพราะถ้าเราไม่ใช้เนี่ย มันอยู่ในมือเนี่ย มันเป็นลบ มันเป็นสิบแต้มเลยนะนะครับ เวลาวัดแต้มมาเราจะเป็นที่โหลก็ได้นะ อันนี้การ์ดซ่อนครับ ก็คือการ์ดที่เราสามารถที่จะเล่นคู่กับใบอื่นได้นะครับ อันนี้ดี อันนี้ดี มันไหลปล่อยไปได้เลยนะครับ เหมือนแบบได้การ์ดฟรี เหมือนแทบไม่จั่วการ์ดอะนะครับ ส่วนนี้ครับ ก็คือสั่งให้คนหนึ่งจั่วได้หนึ่งใบนะครับ ส่วนไหลอันนี้ก็คือแบบไหลครับ ก็คือไม่สนเลยว่าเป็นเลขอะไรเราเล่นไปนี้เราไหลได้ แล้วเวลาไหลก็อย่าลืมว่าได้ขโมยกล้วยมาหวีนด้วยนะครับ ทุกครั้งที่ไหลนะครับ เป็นกฎเกมนี้นะครับ แล้วก็จบเกมเนี่ยก็นับแต้มตามนี้นะครับ ใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับ อ่ะ นี่ก็คือ KongKang และก็อย่างที่เห็นว่าเล่นไม่ยากนะ เล่นง่ายมากๆนะครับ สอนง่ายเล่นง่ายแล้วก็ สนุกนะครับ ป่วน เฮฮาและที่สำคัญคือสวยด้วยนะครับ โคตรสวยเลยการ์ดใหญ่มาก ก็เดี๋ยวมาดูความเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับ ผมคิดไงเกมนี้บ้างครับ KongKang The Wild Party
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee มีนบุ๊กบอร์ดเกมและ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
โอเคนะครับ ก็บอกว่าเกมแนวนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมเล่นเยอะมากนะครับ เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเหมือน Red Seven พวกอะไรนะ ไอตัวไข่ขี้เกียจอะชื่อว่าอะไรนะ กูเดทามะเหรอจำไม่ได้แล้วนะครับผม ซึ่งไอพวกเกมแบบการ์ดที่เป็นตัวเลขเรียงกันหรือเล่นให้แบบหมดมือพวก Trick Taking อะไรพวกนี้หรือแม้แต่ Uno เนี่ยก็ก็เล่นนะครับผม <laughs> ก็เรียกว่าผ่านมาหลายเกมมากเลยนะครับ ถามว่าเกมนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนเกมไหนไหม ไม่รู้สึกเหมือนเลยครับ ในขณะที่เกมแนวนี้หลายๆเกมรู้สึกเหมือนกันเยอะมากเลยนะ แบบ Fox in the Forest Gudetama อะไรพวกเนี้ยนะครับ Custom Hero อะไรพวกนี้นะครับคือเกมที่เป็นเล่นการ์ดตัวเลขอะไรเงี้ยหรือแม้แต่เกม ของคนไทยเกมหนึ่ง เกมอะไรวะ อ่า ยี่สิบเจ็ด meter ป่ะนะครับผมน่าจะผมเคยรีวิวไปแล้วก็ไปดูกันได้นะครับเป็นเกมคนไทยที่ก็เล่นการ์ดตัวเลขนี่แหละผัดกันเล่นไปเรื่อยนะครับก็เรียกว่าเป็นแนวที่ เจอมาเยอะ <laughs> เจอมาเยอะมากนะครับแล้ว KongKang The Wild Party ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักไพ่ KongKang มาเลยนะครับแต่ก็พอรู้ว่าไพ่ KongKang มันเป็นไพ่ที่เล่นกันในภาคใต้อ่าแบบแบบพวกผู้สูงอายุเล่นกันอะไรเงี้ยนะครับผมหรือวัยรุ่นก็อาจจะเล่นกันกินเงินอะไรเงี้ยนะครับผมไม่เคยเล่นเลยนะครับแล้วก็เพิ่งมาเล่นอันนี้เลยนะครับกล่องนี้เลย KongKang The Wild Party เนี่ยนะครับต้องบอกว่าระบบสนุกครับสนุกเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอออยากรู้เลยว่า KongKang จริงมันเป็นยังไงนะแต่ถ้าไปดูมันก็น่าจะประมาณนี้แหละแต่เพียงแต่ไอตัว KongKang The Wild Party เนี่ยมันมีพวกแบบการ์ดที่ เขาเรียกว่าเป็น plot twist อะคือเหมือนว่ามันทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆได้มากกว่าการที่เล่นตัวเลขไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะที่เรียกว่า modern board game หลายๆเกมตอนนี้ก็มีนะครับผมอะไรที่แบบไม่มันมีแบบ ที่ทำให้เรามี strategy มากขึ้นอ่ามากกว่าการที่จะต้องจั่วการ์ดแล้วก็มาลุ้นกับตัวเลขบนการ์ดเอานะครับผมอ่าแล้วเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เรียบง่ายเล่นง่ายทุกคนเล่นได้คือคือมันคือมันง่ายมากครับมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ความสามารถของการ์ดเนี่ยก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนด้วยนะครับการคิดแต้มการอะไรก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับมันอาจจะมีงงบ้างช่วงเรื่องของการไหลอะไรเงี้ยนะว่าแบบเอ้ยเราไหลแล้วจะขโมยได้กี่แต้มอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างที่บอกไปก็คือไหลก็แค่เล่นเลขตามกันครับแต่ถ้าเล่นเลขตามกันได้มากกว่าหนึ่งใบก็ได้ขโมยแต้มได้เยอะกว่าหนึ่งด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าเอามาบวกกันเนี่ยก็อย่างไรก็ได้แค่หนึ่งแต้มอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าแล้วก็มีการเล่นการ์ดซ้ำอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของความ satisfy นะเวลาที่แบบเราได้การ์ดซ้ำสามใบลงมันก็สะใจดีอารมณ์เหมือนเล่นสลาฟอะไรพวกนี้เนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคอการ์ดสลาฟหรือว่าคอการ์ดแบบพวก อูโน่อะไรเงี้ยก็น่าจะชื่นชอบเกมนี้ได้อย่างไม่ยากเลยนะครับ KongKang นะครับผมและที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากๆอย่างหนึ่งคือ artwork ครับ artwork คือน่ารักน่ารักมากคือน่ารักมากอ่ะคือชอบมากชอบมากคือการที่เล่นเกมอะไรก็ตามที่มี artwork แบบ เราชอบหรือว่าแบบประมาณนี้มันก็ทำให้เรารู้สึก feel relax ไปด้วยนะครับคือเล่นไปก็รู้สึก เหมือนได้สนุกกับ artwork ไปด้วยนะครับรวมถึงอุปกรณ์ทุกอย่างคือดีเยี่ยมมากผมเดาว่าน่าจะผลิตที่จีนเพราะว่าที่ไทยไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้นะพวกโทเค็นอะไรเนี่ยคุณภาพคุณภาพคือเทียบเท่าเกมระดับโลกปกติทั่วไปเลยนะครับผมขอดูกันนะยังไม่ได้ดูเลย อ่า make in มันต้องมีบอกมันต้องมีบอกว่าเนี่ย make in China ว่าแล้วนะครับไม่มีทางที่จะผลิตโรงงานไทยได้ขนาดนี้นะครับเรียกว่า คุณภาพระดับโลกอ่าคุณภาพระดับแบบสากลนะเรียกว่าระดับสากลดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย แอบอยากบอกว่าบอร์ดเกมทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเห็นไหมที่มันอยู่ใน shelf พวกนี้นะครับของผมเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากจีนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือจีนเรื่องคุณภาพของโรงพิมพ์เนี่ยเขาเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับทั้งเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับรวมถึงราคาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ผลิตที่จีนเนี่ยนอกจากที่จะได้ของที่คุณภาพดีแล้วเนี่ยราคาก็ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเลยไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องไปผลิตที่ประเทศอื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยดูคอมเมนต์ก็เลยพอเดาได้อยู่ว่าน่าจะมาจากจีนแหละเพราะว่าโรงงานประเทศอื่นไม่สามารถทำอย่างนี้ได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการ์ดลินินที่แบบ ลินินคือลินินคือแบบการ์ดมันจะ คุณต้องมาจับเองอะถ้าไม่ได้ใส่ซองมันจะรู้สึกเหมือนแบบคุณจับแบบ ผิวผ้าอยู่อะที่มันมีเป็นร่องๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เทเคนอย่างที่บอกไปนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ KongKang: The Wild Party ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกม recommend ครับก็แนะนำนะครับใครที่เปิดร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยนะครับก็มีติดร้านไว้ก็สามารถที่ทำให้ลูกค้าคุณเนี่ยสนุกสนานได้นะครับรวมถึงระบบเกมเนี่ยยังสามารถเล่นกับผู้ใหญ่ได้ด้วยนะนะครับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่เขาชอบเล่นแบบพวกไพ่ดัมมี่พวกสลาฟพวก KongKang อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รวมถึงวัยรุ่นเนี่ยก็น่าจะสนุกกับมันได้ไม่ยากเพราะมีเรื่องของระบบนับแต้มเข้ามานะครับที่เฮฮาปาจิงโกะที่แบบเฮ้ยเราไม่อยากได้ที่โหล่อะไรเงี้ยนะครับเออผมชอบมากเลยความรู้สึกที่ไม่อยากได้ที่โหล่นี่ชอบมากๆเลยนะครับเป็นความรู้สึกที่บอร์ดเกมควรมีนะครับเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทางดีไซเนอร์เขาไม่ได้ใส่ไอ้ตัวแต้มที่โหล่เข้ามามีแค่นี้นะครับความรู้สึกมันเปลี่ยนเลยนะมันเปลี่ยนจริงมันแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราพยายามอยากเอาชนะแต่บางทีเรามันจะมีบางจังหวะที่เฮ้ยเราชนะได้ยากมากเลยการ์ดเราเยอะมากเลยงั้นทำไงดีวะให้เราไม่โหล่อะไรเงี้ยอย่างน้อยไม่โดนลบแต้มอะไรเงี้ยเพราะนั้นตรงนี้ชอบมากถ้าเกิดว่ามันไม่มีเนี่ยมันก็ทำให้คนที่แบบรู้สึกตามในรอบนี้ก็รู้สึกแบบเออเล่นไปงั้นๆแหละแล้วก็เดี๋ยวรอรอบต่อไปค่อยมาแก้มืออะไรเงี้ยนี้มันทำให้เราดิ้นรนจนจบสุดท้ายด้วยนะครับไอ้ระบบการที่แบบมียัดแต้มลงให้ที่โหล่เนี่ยอะไรที่ชอบนะครับแล้วก็รวมถึง artwork แล้วก็พวกการ์ดพิเศษต่างๆที่ปรับให้เข้ากับยุคสมัยนะครับก็ทำให้อาคอปาร์ตี้เนี่ยก็สนุกกับมันได้ ไม่ยากเลยนะครับพูดง่ายคือเล่นได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆกับ KongKang: The Wild Party นะครับก็ขอขอบคุณทาง บี จี เอ็น Squad ด้วยนะครับผมที่ส่งเกมนี้มาให้ลองเล่นแล้วก็มาให้รีวิวกันนะครับผมถ้าสนใจเนี่ยก็ลอง ทักไปดูทาง บี จี เอ็น Squad นะน่าจะยังมีขายอยู่นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกค้าประจำกับร้านบอร์ดเกมชั้นนำอยู่แล้วก็น่าจะมีขายเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนว่า Mean Book กับ B-Wish ก็มีเส้น ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้